นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เครื่องยนต์ดีเซลส่วนใหญ่มักจะถูกวางอยู่ในรถกระบะและรถพาณิชย์หลายรุ่น สาเหตุที่ได้รับความนิยมก็อยู่ตรงที่สามารถฉุดลากของหนักได้ดีกว่าเครื่องยนต์เบนซิน หรือมีแรงบิดที่มากกว่า แต่หลายคนสงสัยว่าทำไมเครื่องยนต์ที่ไม่มีหัวเทียน แถมใช้น้ำมันเชื้อเพลิง มีความว้าไฟต่ำกว่าเบนซิน ถึงได้มีแรงบิดมากกว่าเครื่องยนต์เบนซิน ที่ใช้เชื้อเพลิง มีทั้งหัวเทียนช่วยจุด และน้ำมันเบนซินก็ไวไฟกว่า และนั่นคือคำถามที่เราจะพาทุกท่านมาหาคำตอบกัน โดยเราจะแบ่งคำตอบเป็น ห้า ข้อก็คือ หนึ่ง อัตราส่วนกำลังอัดสูง เครื่องยนต์ดีเซลนั้นมีระยะทางที่ลูกสูบขึ้นลงมากกว่าเบนซิน เพราะต้องการให้ลูกสูบอัดอากาศให้หนาแน่นที่สุดจนเกิดความร้อนและถึงจุดระเบิดได้เองเมื่อฉีดน้ำมันเข้าไป เมื่อกำลังอัดสูงแล้ว นั่นก็ทำให้เกิดแรงกระทำมากขึ้นตามหลักฟิสิกส์ สอง จุดระเบิดเร็ว เนื่องจากการระเบิดของเครื่องยนต์ดีเซล เกิดจากการที่ไอดีถูกบีบอัดแน่น ยิ่งแน่นก็ยิ่งเกิดอุณหภูมิสูงขึ้น จนกระทั่งน้ำมันดีเซลติดไฟด้วยตัวเอง เกิดเป็นการระเบิดที่เกิดขึ้นทุกจุดแทบจะพร้อมกันเลย ไม่ว่าน้ำมันดีเซลจะอยู่มุมไหนของห้องเผาไหม้ ต่างจากเบนซินที่ไม่ได้อัดไอดีจนแน่น แต่ใช้หัวเทียนในการจุดไฟ ทำให้เกิดการระเบิดเริ่มจากน้ำมันส่วนที่อยู่ใกล้หัวเทียนก่อน แล้วค่อยลามไปยังพื้นที่อื่นๆในห้องเผาไหม้ ทำให้ดีเซลได้เปรียบตรงที่ว่าไม่ต้องรอไฟลาม จุดระเบิดได้พร้อมกันไปดันลูกสูบได้เร็วกว่า เกิดเป็นแรงบิดที่ดีกว่าด้วย สาม น้ำมันดีเซลให้พลังมาก เมื่อเปรียบเทียบกับน้ำมันเบนซินในปริมาณเท่ากันแล้ว เชื้อเพลิงดีเซลจะให้พลังงานมากกว่า แม้ว่าจะมีความว้าไฟต่ำ แต่เมื่อติดไฟแล้ว สามารถให้ความหนาแน่นของพลังงานออกมามากกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันเบนซิน อันเป็นธรรมชาติจากสูตรของเคมีอยู่แล้ว สี่ ข้อเหวี่ยงยาว สืบเนื่องจากข้อหนึ่งที่กำลังอัดสูง ดังนั้นจึงต้องทำให้ข้อเหวี่ยงยาวขึ้น เพื่อไปดันลูกสูบ ไอ ดี จนแน่น ดังนั้นจากหลักฟิสิกส์แล้ว ยิ่งระยะทางมากขึ้น ก็ยิ่งได้แรงบิดมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับข้อเหวี่ยงเบนซิน และ ห้า เครื่องยนต์รองรับเทอร์โบ โดยส่วนใหญ่แล้ว เครื่องยนต์แบบดีเซล มักจะมีส่วนผสม ไอ ดี ค่อนข้างบาง เพื่อให้อากาศขยายตัวได้มาก อีกทั้งยังมีการบล็อกเสื้อสูบและฝาสูบแข็งแรงที่ทำรองรับกำลังอัดสูงและอุณหภูมิที่สูงไว้แล้ว ทำให้การติดเทอร์โบเป็นเรื่องง่ายขึ้น ไม่ต้องเซตภายในเพิ่มเติมมากนัก ซึ่งการติดเทอร์โบนี้ก็ช่วยทำให้เกิดแรงบิดได้อีกทาง แถมยังเป็นลิ้นเทอร์โบปรับได้ ก็จะเกิดแรงบิดอย่างต่อเนื่องขึ้นไปอีก และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่